สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับบุญรอดอีกแล้วนะคะวันนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ สีกลมกลืนกับประตูบ้านมาก คือว่าน้องบุญรอดของเราเนี่ยนะคะ เขาอยากออกไปเล่นข้างนอกนะคะ แต่เขากลัวหมาค่ะ แล้วเราก็ไม่ให้ออกไปด้วย เพราะว่าวันก่อนน้องโดนหมาไล่นะคะ ดีนะคะที่เราช่วยไว้ทันเนาะ เราก็ไม่ได้เปิดประตูใหญ่นะคะ แล้วเราก็สอนเขานะคะว่าห้ามออกไปนะ ถ้าจะดูก็นั่งดูเฉยๆแบบนี้นะคะ จริงๆเขามองผ่านกระจกก็ได้ แต่ว่าเขาอยากแบบสูดอากาศข้างนอกนะคะ ก็เลยต้องเปิดประตูแง้มให้บุญรอดนิดนึง บุญรอด เพราะว่าข้างนอกก็จะมีนกมีผีเสื้อนะคะ เยอะเขาจะชอบมอง เอ๊ะ รู้ใช่ไหมว่าแอบถ่าย <laughs> นะพอเขาได้ยินเสียงนกเขาก็จะตื่นเต้นนะคะ อย่าออกไปนะลูก ออกไปไม่ได้ โอเค ไม่ไปแล้วเหรอ <laughs> เดินมาแล้ว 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 มาจับจิ้งจกดีกว่า ใช่ไหม